ต้องหาคอนสตรองตุ๊กสาวลาวสมอใช่ไหมนี่รถตุ๊กไม่งาลินแถวพระธาตุหลวงเลยทุกคน,นมาคนเดียวอีกซะด้วยคนคนหลายเลยเนาะทุกคนเนาะคือวันที่น้องตุก๊กยู่คือกเจอกันเบน,นพระธาตุหลวงเลยทุกคนขี่รถแท็กโ่วงเดียวก็ห่อนแล้วเนาะประมาณสามให้แรสามให้แรงก็พอพระธาตุหลวงแล้วเนาะคือแบบไม่งาลินยังเี้ยซึ่งเย็นดี เย็นเย็นสวยง,งแรงแบบพระธาตุหลวงก็คืองามขนาดเหลืองามงาำสบายดีสบายอ่ะทุกคน เมื่อกี้สบายดีไปแล้วล่ะกะ็เดี๋ยวนี้กลัมาสบายดีอีกอนเป็นสวแเลงๆตะเป็นตกดินเลยก็คือเอาเครื่องไปเอาอันมักแค้นไปเที่มวป่าแล้วกะ็พอดีเกิดแถวนี้กันแปะวันยางลินยูพระธาตุหลวงเอาคนอาจจะสะท้อนแสงน้อยนึงด้อนี่เนาะแต่ว่าบิวพังนีดก็งามได้ตะเป็นกําลังตกดินเลยเดี๋ยวจะให้เบิง้งเนาะแต่ว่าบิวพระธาตุหลวงก็คืองามเหลืองอําลาง นักของเผียวก็คือร้านแห้งเนาะทุกคนร้านแห้งเจอหตุตกเป็ดบเลม,มาหล่หาหลวงกัน่าละเนาะทุกนถึงละบมาคิดจะมนกับคนาหลนหละทุกคนวิว,ว,วแบบตะเวนตกดินสวยจังเลยทุกคนมายางลินกับร้ายเนาะ่วนนักทองเี่ยเขาไปทางผาถาด ทางพระธาตุหลวงเนาะทุกคนเนาะอ่านทีว่ยู่จอมพระธาตุหลวงก็จะเป็นนะคะ้ำมาเลยเดี๋ยวทุกคนทองคําแท้เนาะย,ยู่ยู่หอนพระธาตุหลวงไปเลยทุกคนธาตุหลวงยิ่งจันทร์กองบม่ได้กองบม่ได้เพิ่นมีงานอนีกยังเนาะคือมีคนหลายแท้เดี๋ยวเขาเดลองขอบับไปดูนเนาะ าจจะมีงานนัเดินสัญดางเน่ะ่าจจะทาย m อ็หรือทยอันวิดีโออย่างสังกญางเน่ะมีงานมันแสดงอาจจะมีงานถึงขั้นการติด ทิวบรรยากาศเขาอาจะมีงานอีย่างสักอย่างนะทุกคนแต่ว่าน้องตุ๊กโบหูอาจจะ่าย MB เอ็มบีแวร์สั่งเพื่อน่องวัดสันคนแต่งตัวง,งามๆแบบสวยๆดา,ๆาราลาว์บักรายนอนคุณเนาะแต่วิวห้าง,งาั้นวัดผังน่ก็คืองามแหงทุกคนวิวแบบธรรมศาสตร์แหง อ่าอริยธรรมอืมคือางามแหงเลอเกินทุกคนพามายาังลินยุคแคบอายุวันถัดหลวงวูวเมืกก่อกี้คือแบบตะเวนซองลงมาเนาะคือถัดหลวงคือางามแหงเนาะทุกคนงามแทง้งามวะงามเอแท้เอวะ <c oughs> งามเอแท้ <c oughs> เอเวะ มืย้ยข่าวหน้าจ,จะมาถ่าย MV ทุกคนเนาะเห็นดาราเล่าๆๆเห็นนักท่องเที่ยวอะไรพวกอะไรๆเลยคุณคทีมงานของพวกกันอ่าเนี่ยก็ดาราเล่าทุกคนห้องเพลงห้องเพลง,งเด็กกินเนาะลืมชื่อละมีพวกกันน้องดาวพวกอันห้องเพลงจาว่าบเบมนอาการแล้วก็พวกกันอ่าไอโดล,ล่าอะไรยังไงเลยทุกคน ตู้เก๋าบูสือเบิดอดอกดาราลาวอยู่และซื้อน้ำกินกันนะทุกคนวิวตรงนี้คือสวยงานี่คนก็มีปล่อยนกในเดรทุกคนนกทุกคนน้องตูกหูแล้ววะค่ะเจ้ามาถ่ายถ้ำอันเอียงเนาะทุกคนกคนือเจ้ามาถ่ายถ้ำมันนาง,งามลาเลาวหลือแบบมิยูนิเวอร์สอะ้วนะทุกคนกำลังจะไปประกัวแทนะทุกคน ของเียมมีอย่างหลายๆายอย่างมีฟอนนี่ขัจับปิดแล้วเนาะปิดแล้วเดยเได้ไหมคนลาวหาพันกรีบขึ้นแล้วตอนละสองพันขึ้นเนาะหลวบโขึ้นน่าจะบบขึ้นแล้วม <c oughs> ันก็ค้ายของฝากฟอมเลยทุกคนนี่มีภาสิทธิ์กระเป๋าแบบลาว เขาปทางหลังบ่นี่เนาทุกคนคือมื่อนี้น่ะ่นปิดแล้วห้าโมงแล้วทุกคน,คน,นะนว่า,มววาสมารถเข้าในได้ดมื้อานผ้าทุกคนนุ่งสุดลาพาเข่าแบรนตอนสวยๆเนาะเรือค้าขายแรงนะไปท่ายูข้างในเนาะคือต้องตุ้เขยขาไปเล,แลยแหละยูเนรลวางัานสวงอันนี้นะสวงทางเดินทางหยางอันนี้คือมีพระ แล้วก็มีหินบูรารนที่เป็นพื้นคนขวาคนพบมาต่างเนือนพระธาตุหลวงไหแหละทุกคนมีอายุเก่าเกาลายกนกเขาบอกพ,พระธาตุหลวงก็จะมีวัดมีอันวัดแถวนี้ก็สวยงามนะทุกคนทุกคนมาเที่ยวสมได้นกท่านนี้ก็หลายบเมเป็นน้ำพปลอยเคยมาปล่อยนอกกับอันมูอยูุแถวนี้นะทุกคนก็มู ข้างหลังหนึ่งเผื่อจะจำลองอันเฮือนทรงลาวเดี๋ยวทุกคนแต่บุคคลว่าเพื่อจะเปิดตลาดบ่หรือว่าปิดละเบ่อสักนี่น่าจะปิดแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะมันเรื่องเห็นแล้วประมาณหกโมงละทุกคนนี่คือบรรยากาศเดินผาดหลวง,ง,งบางคนก็มาเีอล้อสเก็ตชีรีทีบีแบตอินเบ้าเนาะทุกคนเนาะแล้วก็บางคนก็บใบหยางออกกำลังกาย ประเด็นนี้เปลนเออวิคยูฟาปูนวาทุกคนบรรยากาศมาอย่างนินแต่ก็เมื่อยอยู่ในเฮืองออกเต็มไปทุกคนแต่บาน้องตุ๊กเคยมาละตอนนั้นน้องตุ๊กโบ้หูว่าอ่านเขาพากรถอยู่บนเดินนะน้องตุ๊กก็มาจอดรถจิ่แฉกเหมือนกันรถขอผมูน้องตุ๊กหันเสียเสียเนาะไม่ไม่จนลักไปก็เลย ขานันมาน้องตุก๊กบไดมาเลยแล้วก็เมื่อหวานเมื่อนี่เนาะน้องตุ๊กจริงเลยได้มาเลาะแล้วลมาหยางลินอีกเนาะแต่ว่าเนาะเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กหูแล้ววะต้องเอารถไปไหว้วันเด้อต้องไปฝากวันเด้อ,นนอ,อทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเลาะตลาดฐาดหลวงเอาทุกคนก็จะมีตลาดหมึกแบบฐานหลวงขายของกินขายอา,อาหารจะติดฟู้ดเอาทุกคน ยู่ฝากทางฝวางนัานนะทุกคนแต่เดี๋ยวนี้คือแลดเมื่อเขาไปสองซึ่งกินกันร้อน,นมากกูขอน้าตังางกันเถอะคนเล่าวกว่าวันเนาะก็ยังมาเที่ยวมาเนี่ย อยู่สิกแบบเที่ยวเล่นแถวผัดลวงจมของบ้า่ะต้องเดือกจรายเลยยาขาไปฟังมันกันไปตลาด ที่เปิ้านปดเปิดเปิไเปเปิดเปิเปิดเปิดเปิดเปิอเปิเนาดเป้ดเนิดเปิดานิเปยนเปิดหปิดเปหดเปิดเปิดเปิดเยิดเปิเป้เปาะเปิมเนิดเปมกเปิดเปิดเปปเา พอมก์ประตงกายอ๋ 5, อเจ้าห้าพันกิเาทุกคนบนีนมีแต่ของกินลินเดี๋ยวมีโซนแบบขายของกินซุปข,ขายแบบกซุปผักซุปผักเสียบกระเดียกนนอง เจตนาเป็นตะแสบตุ่มไก่เป็นตัวเลยเนาะแกงนอกาหักเสะหลายหมอเรียนกันขนาดแลขายดีป้ะไมดีบกงนอกรืากไหมบไดไหม้หนึ่งฟ้าโอเคเลยคือสุขชิตด่ด้ นี่เด็กเป็กปิ้งปิ้งเป็ด,ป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 ดอาหารดังในย่านนี้เนาะคุณลองกินมากไรกูอยากจะกินอะไรเลยสุดแล้วค่ะสุด a เต็กเต็กเป็กเป็ดเต็กเต็

อหอยของกินเล่นก็นมีจะแซ่บขนาดหมกปาทุกคนพอหมกตาเจ้าเดียวในตลาดเลยทุกคน มาอุดนุนเพื่อนใดเนาะทุกคนเนาะยุตตลาดถัดหลวงเนาะทุกคนเนี้เนาะคนแม่ซีก็แมซีอออยเนาะแม่อ้อยเนาะทุกคนปื้อทอานอยามาซื้ออุดนุนในนอเพ่นเกนต่เนาะทุกคนห่านขอกองสิบสามพันกีนเนาะมีห่านเดียวในตลาดถัดหลวงมีข่าหลายย่าง เกี่ยวเขาผัดเขาเป็ดเขาขาหมูยังตายไม่ครบเลยแต่ก็เกือบก็ผัด้ายมากใหม่นันเป็นสีมากใหม่เราเป็นตาเสียบ เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกันดปถาดลวงมาแล้วไปยังนี่ถาดหลวงมาแล้วทุกคนก็เลยไปเลาะตลาดถาดหลวงกระดาษอมหมกปลาที่เป็นอาหารไทยที่เป็นอาหารไทยเจา้าหลกในตลาดถาดหลวงเนาทุกคนที่เป็นเฮดห,หอมหมกแบบ,แบบแบบไทยๆเลยนะทุกคนที่แบบเสื้อเครื่องแกงอะไรเฮดหมกปิงคือแบบท้องไทยเลยเนาะทุกคนเนาะเป็นอาหารไทยเลย เราเพื่อนก็บ่าเพื่อนเป็นเจ้าเดียวเน้อตลาดถัดหลวงกันเองเราทุกคนน้องตุก็ม่เคยกินเถื่อนน้องตุกเลยซื้อมาสีลองซิมนั่นเองเราทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งหน้าตาของห้อมก,กันเลยว่ามันจะเป็นแนวเดิ้ลเนาะทุกคนเนาะน้องตุเคยเห็นแต่น้ำคิวปป่านขาเจเาเดห้อมกแล้วก็เอาเข่าเซื้อแล้วเอาไข่ห้อมกมาเซื้อแล้วก็มีพิกน้ำปลาโหยลงหลายๆฮนะทุกคนสีเด็ดมันจะอยู่ที่ พิกน้ำปลาจะบอกที่เขาไม่ดได้คพิษมานาะทุกคนแต่นี่ยูลาวก็มีละเด้อทุกคนยูลาวก็มีละยูตลาดทัดหลวงเนาะทุกคนอืหากะหูว่ามีเนาะเพราะวะ่าบริไปตลาดทัดหลวงก็คือโดนนานโดนเติมโดนเติมละแต,แต่ไปกับไอ้เอ็กแต่โดนขนแต่แต่ม่านเนาะทุกคนเนาะและ้วการลงตุก๊กตะบุคอยเดี๋ยวไปยางลิมยาง เออเลาะหานหลวงเนาะทุกคน,เพ,น,กน,กคนเพราะว่าน้องตุ๊กนี่ติดค้ามบอกเพาะหวานเลยทุกคนเพราะว่าน้องตุ๊กบอคอยเดอออกไปงานเลี้ยงแบบนั้นถ้าว่าไปแท้ๆกะไปฝากรถอยู่ฝากตลาดทะเลเมื่อก่อนนาะบฮู้บุพนะัวต้องฝากรถทางฝัง่งน,นันได้เนาะเพราะ,ะ่รถเคยเสียอยู่เดินถาดหลวงค่ะนะ ก็เลยบอกบอกาไปปันเดินแต่ว่าเดี๋ยวนี้ิ่มหูหูแลวเนาะว่าต้องไปฟากรถฝากนั่นก็เลยก็เลยแบบไม่น่ตาที่เจอไปแล้วก็เปเลาะตลาดถัดหลวงมากันเลยได้เนี่ยจะเอามาขายเบิ่งกันเลยเนาะแบบมันเป็นกางเดอที่เนาทุกคนเพิ่นคัดใหม่เบอร์ตองีกแบคือกับยูทั้งไทยเลยทุกคนจะเอามาแกะเบิ่งกันเลยเพิ่นมาถามเพิ่นมาเพิ่นเฮ็ดคือขายคือยูไทยเลย แบบเชื่อขิงแกงเคยเอียงคือแบบคือย,ยูไทยเป็นอาหารไทยเลยเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าห้องมุกป,ประเทียมกับที่เจอแต่เกลือเป็นงัวงวัวสีไทยวัวซีเคอผีเคอทุกคนก็จะเห็ดเป็นตะวันปลาฮะนะแต่ว่าอันนี้มันนาตาเป็นไบบนี้เลยทุกคนคือเลยแต่พู้ว่ารสชาติเป็นอะไรเดี๋ยวเคยกินเนาะทุกคนแต่ว่าหอมจริงเลยหอมหอม หอมเนาะทุกคนเดี๋ยวไปซิมกันเลยเดี๋ยวขอซิมมึงกัอนคำนึงอันนี้คือนากุ่งเนี่ยกระปัม้มึกสแซบอยู้ทุกคน หอมหอม,อมหอมหอมแซ่บออกบานานัวนๆเดี๋นวนยวกินกับแบนแจน้ำปลาหรือว่าพริกน้ำปลาคือสิบเข้ากันเข้ากันแบบเข้าสวยฮอนฮอนไข่ตุ๋มสักหน่วยจังสิเลยแซ่บเดี๋ยวไปกินข่าวกันเนาะทุกคนเนาะส่วนคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาระสำคัญเด้อเด้อเดียเด๋ยวไปเห็น,องงองน,หน้องๆองสิ่บาลชิป็นเรเดินาะรสตาร